สวัสดีครับอยู่กับช่อง ของโปรดชาแนล โปรดเห็นอะไร ไม่ใช่แมงสาบเขาเรียกว่ากิ้งกือไหนนะอย่าไปจับนะมันจะกัดมือนะไหนแม่ดูสิ นี่ กิ้งกืออันตรายมาก ใช่ไหม ไปเราไปดู เดินอย่าไปใกล้อย่าไปใกล้ไปดูไดโนเสาร์ดีกว่า ทางนี้ไดโนเสาร์อยู่ทางนี้ บายกิ้งกือ หลบรถหน่อย ไปเดิน มีนกด้วย เดินมาทางนี้ล่มๆ มีไดโนเสาร์ด้วย ตอนบรรยากาศตอนเช้าดีมาก เฮ้ย อะไรอ่ะเท้ามันหรือเปล่า เท้าทำไมขึ้นมาแบบนี้เหมือนเห็ดเลย ตัวอะไรเนี่ย ไปจับดูซิไดโนเสาร์อะไรเนี่ยชนิดไหนเนี่ย อ๋อตัวนี้ baby อยู่ในไข่ ตัวนี้เป็น baby อยู่ในไข่นะ ไปจับดูซิ ชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรครับเล็บยาวไหม ไดโนเสาร์เล็บยาวไหมครับ เล็บยาวต้องตัดเล็บไหมครับ ตัดเล็บนะ นี่ตัวนั้นอะไรเนี่ยตัวนั้นอะหลังหนามเหรอ ไหนไปดูตัวใหม่สิ เฮ้ยนี่ตัวอะไรเนี่ย ดูนี่กำลังจะขึ้นต้นไม้นะปวด มันกระโดดไปแล้ว นี่ กระรอกกระรอก นี่ดูนี่เขากิน เขากำลังกินมะพร้าวอยู่ ใช่ไหม นี่ เห็นไหม ตัวใหญ่มาก กำลังกินมะพร้าวเลยน้องโปรดดูข้างบน ดูข้างบนตัวอะไร ตอนนี้โปรดก็มาถึง ตรงที่มี ยักษ์ใจดี นี่ยอยักษ์ใจดีไหนพี่โปรดเดินไปใกล้ๆเดินไปสิ ไหน โอ้โห ดูสิยักษ์ใหญ่แค่ไหนดูโปรดตัวเล็กกระจิตริดเลย มีน้ำไหมล่ะลูก เปียกไหม ไม่เปียก อ่ะ ถือ จับข้างล่างด้วย อ่ะไปเดิน โอ้ยอยักษ์เขี้ยวใหญ่ อ่ะเดินมาตรงนี้ เดินมากับมีนี่ไม่เปียก ยักษ์ใหญ่ โอ้โหเขี้ยวใหญ่มากเลยค่ะ อ่ะไป ดูสาว ปวดมาดูคนแคะหรือเปล่าเนี่ย ทางนี้ทางนี้ทางนี้ ดูนี่ดูนี่บ้านใครเนี่ย ดูบ้านใคร มาดูซิมาเข้าทางนี้ทางนี้ เข้าไปตรงนี้หรือเปล่า เข้า เปียกไหมอ่ะ มีใครเนี่ย บ้านใครไม่เข้าไปหรอก ไดโนเสาร์กัดมือโปรดเหรอ ไดโนเสาร์กัดมือ ขึ้นไม่ได้ รักกันทำไงรักกัน รักกันโอ้มันจะไปกัดแขนเหรอ
แต่
หัวแตก จมูกมันแตกแล้วเนี่ย ไหนเบบี้ไข่อยู่ไหนเบบี้ไข่ เบบี้ไข่ ตัวนั้นออกจากไข่แล้ว โอ้มีแต่ดินหรือเปล่าลูก มา มา ตอนนี้ไม่ออกจากไข่แล้วไปไหนแล้วก็ไม่รู้
อาลา อาลากิน
หางลากดิน
มาแล้วได้เลย
โอ้รักกันรักเบบีตัวนี้ โอ้โห ไม่กลับบ้านแล้ว ใช่ ไปสูงสูง โอ้โห ขึ้นภูเขา ขึ้นภูเขา โอ้โห ระวังตกนะ